กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer กับผม NT Channel นะครับผมกันอีกแล้ว ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวกิจกรรมนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกว่าโคตรแจ่มนะครับผมแล้วก็จะมาบอกนะครับว่ามันทำอะไรได้และมันเล่นยังไงละกันนะทุกคนนะโอเคเราจะไปแบบไวๆเลยละกันนะครับผมทุกคนจะได้ไม่งงมากนะครับมากิจกรรมนี้นะครับผมก็คือเครื่องกาชานะครับผมก็เป็นการสุ่มนะครับผมจะมีรางวัลจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับและเราสามารถเลือกรางวัลได้ทั้งหมด 3 อย่างด้วยนะครับก็คือรางวัลเกรด B รางวัลเกรด A และรางวัลเกรด S นั่นเองนะครับผมซึ่งของรางวัลนะครับตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกใช่ไหมล่ะทุกคนเห็นไหมตรงนี้เลยนะครับและรวมถึงนะครับนี่เลยครับรางวัล B นะครับเราสามารถเลือกของได้ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆชอบอันไหนเราก็มาเลือกได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมถ้าใครชอบแบบไหนก็มาเลือกเอาละกันเนาะอย่างอันที่2ครับผมก็เป็นระดับ A นะครับผมระดับ A นะครับก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนตัวละครนะครับหรือว่าจะเป็นใบสุ่มนะครับผมเห็นไหมมีหมดเลยนะครับผมของเยอะแยะมากมายรวมถึงรางวัล S นะครับผมรางวัล S นี่ก็คุ้มเหมือนกันนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นหยกแดงนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกของรางวัลสีแดงเยอะแยะมากมายอาวุธแดงและพวกนี้มีหมดเลยนะครับรวมถึงมีตัวละครอาคาสะด้วยนะครับผมแต่อาคาสะเนี่ยน่าจะปลดล็อกตอนที่เราต้องได้ S มาก่อน1รอบนะครับผมรางวัล S นะถึงจะปลดล็อกตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรได้นะครับน่าจะเป็นของแจมอยู่นะครับไอ้2อย่างเนี้ยถึงแบบว่าต้องให้ครบ S ตั้งหลายอย่างนะครับซึ่งการันตีของรางวัล S นะครับผมจะการันตีอยู่ที่70 ครั้งในการสุ่มนะทุกคนนะเห็นไหมบอกเลยว่าโคตรหนำใจแน่นอนนะครับและ rate การออกนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมรางวัล S ออก 1.5% รางวัล A ออก 3.4% รางวัล B ออก 7.0% นะครับผมและของจิปาถะคือ 88% เลยนะทุกคนนะโคตรเยอะ ซึ่งเราสามารถซื้อเหรียญทองได้ไหมไม่ได้นะครับผมนอกจากการเติมเงินเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้เพชรในเกมซื้อได้นะครับผมนี่เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบในการเติมนะครับผมหรือว่าอยากได้ของรางวัลก็แนะนำว่ามาเติมละกันเนาะอย่างที่2นะครับผมเราสามารถทำ quest ได้นะครับผมได้ชิ้นส่วนตรงนี้มานะครับผมซึ่งของรางวัลนะครับก็บอกเลยว่าแจกทั้งเพชรแจกทั้งไอ้ตรงนี้นะครับผมที่เอามาสุ่มแล้วก็แจกทั้งชิ้นส่วนตัวละครนะฮะซึ่งภารกิจก็ไม่ยากเลยนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นการสุ่มการกวาดล้างนะครับผมหรือว่าจะเป็นการที่ส่งแต้มให้กับเพื่อนๆนะครับผมเราก็สามารถทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับผมภารกิจง่ายมากๆเลยนะครับผมรวมถึงซื้อของในร้านค้าก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยซื้อของในร้านจิปาถะนะครับผม15 ครั้งนะครับผมจะได้นี่ครับผมเพชร50 เพชรแล้วก็นี่ครับผม1เหรียญนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็สามารถมาลองดูกันก่อนได้นะผมซึ่งกิจกรรมไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะเล่นง่ายมากๆและภารกิจก็โคตรง่ายด้วยนะครับผม และวิธีรับของฟรีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือการที่ล็อกอินนะครับผมนี่นะครับล็อกอินตั้งแต่เกมเปิดครั้งแรกนะครับผมที่กิจกรรมมานะครับรวมถึงได้รับสูงสุดคือ 7 วันเลยนะครับผมได้นี่คือ 7 เหรียญเลยนะครับโคตรดีนะครับแล้วก็ได้เพชรอีกประมาณสัก 600-700 เพชรเลยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะซึ่งเราจะสุ่มรหัสนี้ให้ทุกคนดูในของฟรีนะครับแล้วก็จะพาทุกคนไปสุ่มในรหัสรองกันด้วยละกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรกันบ้างละกันนะทุกคนนะโอเคเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับผม10 ครั้งแรกไปกันก่อนนะผมแต่ได้แต้มเต็มมาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ยครับผมเปิดไปอย่างไวๆโอเคเลยนะครับ ไม่มีรางวัล B แม้แต่ชิ้นหนึ่งด้วยซ้ำนะฮะ คือขอรางวัล B ให้ได้ก่อนแล้วค่อยหวัง A กับ S ก็ได้นะทุกคนนะ <laughs> รอบสุดท้ายผมไป การันตีอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่47 ครั้งแล้วนะทุกคนนะก็เดือดพอสมควรนะครับผมกว่าจะถึงนะครับก็ต้องเติมแหละครับโอเคซึ่งของรางวัลก็ออกยากมากๆเลยนะครับผมขนาด B ยังออกยากเลยนะครับจะหวังอะไรกับ S นะครับแล้วเราขอไปอีกรหัสหนึ่งละกันนะทุกคนนะไป มาดูซิว่าเราจะได้หรือเปล่าใน ID ไก่นะทุกคนนะสุ่ม1ครั้งไปกันก่อนนะครับผมของฟรีได้ทุกๆวันนะฮะเปิดมาเป็นโอเคชิ้นส่วนปะเราได้ของนี้มาผม10 เหรียญออกหรือเปล่า10 ลูกปึ๊บโอเคไม่ออกอีกแล้วนะครับผมซึ่งเราสามารถใช้เพชรสุ่มได้ด้วยนะครับผมก็คือ 3,000 เพชรนะทุกคนนะโอ้โห3 เพชรก็เดือดเหมือนกันนะตรงๆนะทุกคนนะโอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัวกว่าละอย่างกิจกรรมเนี่ยโคตรทรมานเลยปะลองให้ทุกคนดูสักหนึ่งรอบปะ ออกหรือเปล่าปึ๊บโอเคยังไม่ได้นะทุกคนนะรอบที่2ครับผมไปกันต่อ ออกไหมออกให้เราหรือเปล่าเฮ้ยสีฟ้าครับผมน่าจะเป็นสีเกรด B แน่นอนจริงๆด้วยครับผมคิดถูกนะครับก็เป็นเกรด B จริงๆนะฮะโอเคพอเราสุ่มได้ปั๊บนะครับตรงนี้ก็จะลดไปนะครับผมแม้เขาจะมีบอกมาเลยนะครับว่าของรางวัลเนี่ยมีเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างนะครับผมโอเคไหมไม่เข้าใจไม่ยากเนาะโอเคเราขอสุ่มของฟรีกันนิดนึงละกันนะครับผม ไปเคลียร์กันไปก่อนนะครับผมเคลียร์กันไปก่อน โอเคนะครับและสำหรับคนที่งงๆนะครับเอ้าทำไมพี่สุ่ม3,000เพชรไม่ได้แล้วครับผมกลายเป็นเหรียญตรงนี้แทนนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมเขาจะกำหนดไว้ว่าการสุ่มแบบใช้เพชรเนี่ยผมสามารถสุ่มได้แค่ 20 ครั้งเท่านั้นต่ออีเวนต์นะครับผมก็ตอนนี้เหลือ 6 ครั้งแล้วนะครับแล้วก็จะสุ่มไปให้หมดเลยละกันนะครับผมมาดูซิว่าจะออกหรือเปล่าก็เหมือนเป็นกิจกรรมบังคับเติมเหมือนกันนะทุกคนนะดูทรงแล้วนะครับถึงจะได้ตัวละครที่เราอยากได้แล้วก็ได้ของที่เราอยากได้นะครับก็ต้องเติมเยอะพอสมควรนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าโอ้โหโคตรจะยากแน่นอนนะครับผมขนาดเรานี่สุ่มไปดองของมาเยอะมากก็ยังออกแทบยากเลยนะครับผมของรางวัล B A แล้วก็ S เนาะโอเคปะสุ่มให้หมดไปกันก่อนนะครับผม ซึ่งถ้าเกมนี้มาไทยนี่ผมก็บอกเลยว่ามาดูกันแน่นอนมันกันแน่นอนนะครับอุ้ยออกเฉยทุกคนของฟรีก็ลุ้นได้นะครับผมโอ้ยเกรด A ว่ะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเราอุตส่าห์จะไม่หวังอะไรแล้วนะครับผมแต่ก็ถ้าก็ถือว่าดีอยู่นะโอเคครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ ถ้า อยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.